สวัสดีครับก็วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ zio GAMER DRAGON ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกมไอ้ Naruto Senki นะผมก็จะเป็นโหมดอนิเมะ <laughs> จะเพิ่มไอ้จากเรื่องต่างๆก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละคร2ตัวก็จากเรื่องไอ้อะไรวะไอ้เซนกิ SD แล้วว่าเดี๋ยวค่อยตามพวกเกมนารูโตะ2ตัวทั้งเป็นนารูโตะกับซาสึเกะนะครับแล้วก็คันจิโร่แล้วก็ฟิติเคียวแล้วก็ไอ้ดาบพิทักษ์อสูรกับไมฮีโร่นะครับเดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึงกับ Red Over กับไอจะเล่น Reborn อีกตัวหนึ่งนะผมจะเล่นทั้ง2ตัวนะครับก็จะเป็นคิบิกิแล้วก็ ไอคาเมซิกอะไรวะเดี๋ยวค่อยหาอีกทีนึงผมว่าชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขอเล่นตัวนี้ก่อนนะครับมา แล้วก็ขอเลือก คู่หูมาก่อนนารูโตะคันจิโร่เลือก3ตัวมาเลย ผมเลือกทั้ง3ตัวคันนารูโตะกับคันจิโร่นะผมเดี๋ยวค่อยตามไอ คนนี้แล้วก็ซึนะแล้วก็ไอแอสตานะผมเดี๋ยวค่อยตามเป็น EP ที่2อีกทีนึงนะผมจะมาทำเป็นการโจมตีของ EP ที่1นะผม ฝากด้วยนะทั้งสองคนทั้งนารูโตะกับ ไอ คันจิโร่นะผมมาได้เจอกับศัตรูใครมั่ง เจอกับปี10เรา what the fuck เฮ้ยรู้จักหรือเปล่าไอ้คิบิกิอ่ะเฮ้ยรู้จักหรือเปล่าเราได้สวยนารูโตะเฮ้ยฟาฟก้าเลยเฮ้ยกัปตันเดี๋ยวสิเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมาดิมาดิอะไรกันเราเฮ้ยมันเจอกับปี10ว่ะ what the fuck มาอะไรอะไรอะไรมึงจะทำอะไรฉันวะเฮ้ย what โอ้ยจะไปโดนทำอะไรเนี่ยทำเท่าจังเลยวันนี้ what the fuck เฮ้ยเฮ้ยมึงยังจะทำอะไรฉันวะ อ้าวและนารูโตะอยู่ไหนอ้าวเลยเดี๋ยวเฮ้ยนารูโตะจะไปไหนแล้ว ดาวิดสวยมากคันจิโร่ มาดิ มาดิครับเฮ้ยหลบก่อนหลบการโจมตีของปี10ก่อนมาดิเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ใช้กระบวนท่าเลยคันจิโร่ใช้กระบวนท่าหน่อย เอ้ยอ้าว โดนคันจิโร่เพื่อนฉันเลยอ้าวแล้วก็ตัวผมก็โดนด้วย <laughs> โดนเป็นซ้ำๆเลย <laughs> มาเฮ้ยมาดินี่ มาดิแล้วก็ไล่ทาราโดเข้าไป อ้าวคันจิโร่ไปไหนแล้ว สู้กับไอ้ลูกกระจอกหรอกมาดิมาดิมึงทำอะไรกับไอ้คันจิโร่เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวสิปี10อย่าเข้ามา อ้าว what the fuck โดนกระเด็นเลย ไม่รู้ว่าทั้งสองคนไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอเคอ้าวในพวกไอ้ อะไรวะไอ้โบริการนะผมไอ้มันจะมีด้วยเหรอวะน่าจะมีวะ โอเค มาไปช่วยพวกแก๊งมาเฟียก่อนไอ้เฮ้ยนารูโตะมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนารูโตะมาดิ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบการโจมตีใครวะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว surprise surprise วัดนี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหหลบได้ หลบได้เหรอมาดิครับ ตายแล้ว ยังไม่ได้ทันได้ใช้ ท่าสี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวเคยตาทั้งสองตัวละครเลยทั้งตัวละครอีกสองตัวจากเรื่องเซกิเอสดีกับไอคินุซิโนะเยบะจะเป็นตัวละครตัวนี้ก็คือคันชิโร่นะผมเดี๋ยวค่อยเล่นอีกทีนะผม มา แต่วันนี้เราจะทำ EP ที่1จากตัวละครจากเรื่องอะไรก็ต้องขอมาทุกคนครับ เฮ้ยไปช่วยนารุโตะ โอเคคันชิโร่โดนไอ ปีสิบนะผมอ้าว เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง surprise what the fuck you เฮ้ย เฮ้ยปีสิบ surprise โดนเข้าไปอีก เฮ้ยดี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 นะโดนเข้าไปอ้าว what the fuck โอ้ยโดนไปแล้ว ยังไม่ทันได้ใช้กระบวนท่าอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าคันจิโร่ใช้กระบวนท่าไอใส่น้ำจู่โจมกับไอคิคามิคาบูระนะผมก็ต้องลองดูกับไอจะไปท่าไม่ตายไม่ในสวนกับเฮ้ยดาริสวยกระสูมุนจัดไม่เป็นท่ามังกรเฮ้ยปีสิบ surprise what the fuck มาโอ้ตายตายตายเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดาริสวยนะคาชิโร่ฟัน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 กระบูเข้าไปฟัน ฟันนี่ชุดเข้าไป สงสัยว่าคันจิโร่จะได้กระบวนท่าคุคามิคาวุระนะผมกับไอ้ ท่าธาตุน้ำมังกรนะผมไม่ผิด เอ้ยเฮ้ยโดนคู่หูเหรออะไรสวยก่อนมาแล้วก็ไม่ แล้วก็นี่แน่โดนไปอีกแล้วก็นี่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 โดนไปอีกแล้วได้สวยคันชิโร่เฮ้ยกับถอยก่อนถอยไอจะเรื่องวันฮีสถอยก่อน ถอยไม่ทันก็ต้องหลบก่อนนะครับอ้าวแล้วตัวเอาเลยกระสูมุนจัดไม่แน่โดนเข้าไปอีก มาดิมาดิมาดิแล้วก็ เอ้า โดนเลยโดนทั้ง ไอคิบิกิคันชิโร่นารุโตะโดนไป3ตัวอ้าวคันชิโร่ไปไหนแล้วไปเลย ไม่รอผมเลยคันชิโร่เอ๋ย อ่ะนี่ไงถ้าไม่ตายแต่ต้องรอถ้าไม่ตายถึงให้มันกด ที่ก่อนลองดูมาดิ ตายเลย ไหนปีสิบอ้าว ยังไม่ทันได้ทุกคนเลย มาตีแน่ถ้าเราดูเข้าไป เฮ้ย ไม่ได้เล่นกับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเซ่ปะโถ ใครโดนวะมาดิมาดิแล้วก็นี่แน่แล้วก็เฮ้ยชิบหายแล้วถ้าไม่ตายหลบก่อน เอ้าเฮ้ยหลบก่อนเอื้อว่า โอ้ยใช่ตาไม่ตายแล้วถ้าไม่ตายอีกแล้ว อ้าวโดนนารุโตะ ไม่เอาไหนสักคำเลยมาดิ อ่ะคาดิห้ามาแล้ว ไหน EP10 ออกมาสู้ดิ เดี๋ยวเพราะว่ามาดิไปดิ แล้วก็ต่อยชบไปอีกแล้วก็นี่แน่โดนเข้าไปสวนกลับ <laughs> มาดิ เฮ้ย ตายแล้วถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายนี่แน่สวนกลับ ถ้ามังกร คาชิโร่จะใช้ท่าไม่ตายก็คือคิยาคามิคามูระนะผมลองดูมันจะเป็นยังไงนารูโตะเป็นร่างไปซิโกวิถีมาดิสู้เหรอสู้โอเคนารูโตะมาดิ มาดิกัปตันกัปตันเอ๋ยมาดิกัปตันสู้เอาวัดวัดถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายแล้วตายเลย โอ้ตายไปถึงชุดใหญ่เหมือนบาคุกันอีก ไม่รู้ไม่ชี้ มา ลองไปดิ คิดจะสู้เหรอ โอเคนารูโตะไหนคันจิโร่อยู่ไหนแล้ว คันจิโร่คาชิโร่ไปไหนแล้ว มานี่แน่ นี่แน่ อ่ะโอเค แล้วก็ท่าไม้ตายก่อนตีแน่คาชิโร่ตอนนี้เลยตีโดนเข้าไป เฮ้ย ได้ประมาณนั้นไปก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ